สวัสดีค่ะเด็กๆกลับมาพบกับครูออนอีกเช่นเดิมนะคะ สัปดาห์นี้เราเรียนในเรื่องของการชั่งตวงวัดใช่ไหมคะลูกเราเรียนรู้ไปแล้ว3เรื่องเนาะเราเรียนในเรื่องของการชั่งการตวงแล้วก็การวัดนะคะ วันนี้คุณครูออนก็จะพาเด็กๆไปเรียนรู้ในเรื่องของการคาดคะเนแล้วก็การวัดโดยใช้ศอกใช้คืบเรื่องของการคาดคะเนจะเป็นยังไงนั้นเด็กๆไปเรียนรู้กันเลยค่ะ เด็กๆจ๋าก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องการคาดคะเนนะคะ วันนี้นะคะคุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ในเรื่องของสระแอแต่ยังไม่ให้อ่านนะคะลูกเดี๋ยวคุณครูจะพาอ่านทีหลังเนาะวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ก่อนว่าสระแอเขียนยังไงเด็กๆพร้อมไหมคะพร้อมแล้วเราไปฟังเพลงสระแอกันค่ะ
สระแอมีอยู่มากมายเด็ก ทั้งหลายเอาใจใส่ดูให้ดีสระแอมีไม้หน้าสองรูปนี้มาดูสิแต่แท้แลมีสระแอมงแซะมงแซะแซะมงตะลุมตุมมง มงแซะมงแซะแซะมงตะลุมตุมมง สระแอสระเสียงยาวเมื่อถึงคราวมีตัวสะกดดูสดใส แต้มสีแดงกลางแจ้งแบ่งปันให้ ดูสินั่นไงแก้วแล้วแรงแรงมีสระแอมงแซะมงแซะแซะมงตะลุมตุมมง มงแซะมงแซะแซะมงตะลุมตุมมง
เด็กๆจ๋าเด็กๆได้ฟังเพลงสระแอไปแล้วใช่ไหมคะลูกทีนี้เรามาเริ่มเรียนรู้ของเราเนาะคุณครูบอกแล้วว่าวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ในเรื่องของการคาดคะเนทีนี้เรามาดูในเรื่องของการคาดคะเนนะคะการคาดคะเนก็คือการที่คาดคะเนโดยตาเปล่า ที่เรามองเห็นนะคะเป็นการคาดคะเนของระยะทางความสูงน้ำหนักสิ่งของนะคะผลของการคาดคะเนเมื่อเรานำมาพิสูจน์แล้วเรานำมาวัดก็จะมีการคาดเคลื่อนเล็กน้อยไม่มากนะคะทีนี้เด็กๆเอ๊ะคาดคะเนคือระยะทางยังไงเดี๋ยวคุณครูมีอุปกรณ์ข้างหน้านี่เห็นไหมคะคุณครูจะวางให้เด็กๆดูบางสิ่งบางอย่างของมันใกล้กันเด็กๆอาจจะมองว่าเอ้า ไม่เห็นจะต่างกันเลยเด็กๆดูก่อนเนาะคุณครูมีขวด 2 ขวด เมื่อเรานำสิ่งของนะคะ วางห่างกันไม่ชิดกันเนาะเดี๋ยวคุณครูเก็บตรงนี้ไว้ตรงนี้แป๊บหนึ่ง เมื่อเรานำสิ่งของ2อย่างนะคะ ที่วางห่างกัน ถ้าเรามองด้วยตาเปล่าขวดน้ำทั้ง2ขวดเนี่ยเท่ากันเลย มีความสูงเท่ากันนะคะ แต่เมื่อเรานำของทั้งสองอย่างมาชิดกันปุ๊บ นักเรียนดูนะคะ ดูดีๆนะ ขวดไหนสูงกว่าคะลูก ขวดไหนสูงกว่าคะใช่ค่ะ ขวดที่มีฝาสีดำสูงกว่าใช่ไหม เดี๋ยวคุณครูจะลองวัดให้ดูนะ นักเรียนเห็นไหมลูก เมื่อเรานำมาชิดกันเนาะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวคุณครูให้ดูใกล้ๆเนาะ อันนี้คุณครูจับให้เท่ากันนะคะ นักเรียนเห็นไหมคะลูกว่าขวดสีดำ จะสูงกว่าขวดสีน้ำเงินนิดเดียวนะคะ ห่างกันไม่มากเนาะ ทีนี้เราลองมาดูกระปุกยา กระปุกยาอันนี้ก็มีขนาดคล้ายๆกันเลย เห็นไหมคะ ความสูง แต่ถ้าเรามองชิดกันแบบนี้เราก็จะรู้เลยว่า มีความ สูงแตกต่างกัน อันนี้ถ้าเกิดว่าเราเอาสองอันวางห่างกันเหมือนเดิม เราก็จะทำให้มีความรู้สึกว่าอ๋อ มันมีขนาดที่เท่ากันเลย ขวดมันเท่ากันเลย แต่เมื่อเราเอามาเทียบกันใกล้ๆนะคะ ก็จะทำให้เห็นว่าอีกขวดหนึ่งมีขนาดที่ใหญ่กว่า และอีกขวดหนึ่งมีขนาดที่เล็กใช่ไหมคะลูก แต่ของต่อไปเด็กๆอาจจะชอบ และเด็กๆอาจจะได้กินทุกวันด้วยเนาะ เป็นบางบ้านแต่ไม่ดีนะคะ อันนี้จะเป็นกระป๋องน้ำอัดลมนะคะ อันนี้จะเปรียบเทียบง่ายนิดนึงนะลูก ครูก็จะวางตำแหน่งเดิม วางห่างกัน ถ้าเรามองจากตาเปล่ากระป๋อง2ใบนี้นะคะ กระป๋องน้ำอัดลม2อันเนี้ยเท่ากันเลย ขนาดอาจจะใกล้เคียงกันใช่ไหมคะ แต่พอเราเอามาอยู่ใกล้ๆกันเป็นไงคะลูก อันนี้จะเห็นชัดเลยเนาะว่า มีขนาดที่เล็กกว่า แล้วก็มีขนาดที่เตี้ยกว่าด้วยใช่ไหมคะลูกฝั่งไหนเตี้ยกว่าคะ ใช่ฝั่งนี้ที่เตี้ยกว่าเนาะบางทีเนี่ยของบางทีเรามองห่างกันแบบนี้ เรามองด้วยตาเปล่า มันก็จะมีขนาดที่เท่ากันเลยหรือห่างกันเล็กน้อย แต่เมื่อเราเอาของสองอย่างมาชิดกัน หรือเราทำการวัด ก็จะทำให้เห็นว่า ของที่เราว่าเท่ากันเนี่ยมันก็จะมีบางอันที่สูงกว่าแล้วก็เตี้ยกว่านะคะลูกการคาดคะเนนอกจากเราจะคาดคะเนด้วยตาเปล่าแล้ว ยังเป็นการเปรียบเทียบ ของสิ่งของด้วยนะคะ เปรียบเทียบในที่นี้ก็หมายถึงว่าเปรียบเทียบในเรื่องของความสูงนะคะ ความใหญ่กว่าแล้วก็เตี้ยกว่า อันนี้ก็คือจะเป็นการเปรียบเทียบของสองสิ่งได้เหมือนกันนะคะลูก เด็กๆจ๋าเด็กๆได้เรียนรู้ในเรื่องของการคาดคะเนไปแล้วใช่ไหมคะลูกทีนี้คุณครูก็จะพาเด็กๆไปเรียนรู้การวัดอีกแบบหนึ่งการวัดอีกแบบหนึ่งนั่นก็คือการก้าวหนึ่งก้าวของคนเราโดยประมาณก็จะได้1 เมตรใช่ไหมคะลูกไม่ใช่ก้าวสั้นๆเนาะก้าวยาวแบบนี้นะคะลูกก็จะประมาณ1 เมตรนะคะถ้าเวลาเราวัดแล้วอีกอันหนึ่งก็คือการใช้ศอก ศอกก็คือเขาก็จะวัดจากความยาวจากช่วงศอกเราตรงนี้นะคะมาถึงปลายนิ้วแบบนี้ก็จะเป็นวัดได้1 ศอกวัดแบบนี้นะคะลูกแล้วก็วัดแบบคืบวัดแบบคืบทำยังไงและทำยังไงถึงเรียกว่าคืบนักเรียนยกมือขึ้นมาค่ะ แบบนี้เนาะแล้วกางออกเยอะๆ เขาก็จะวัดจากนิ้วโป้งเรา ไปหานิ้วก้อยนะคะนักเรียนลองทำตามคุณครูดูนะเขาก็จะวางแบบนี้นะคะลูกแล้วก็จะวัดจากนิ้วโป้งนะคะ ไปหานิ้วก้อยอันนี้เขาเรียกว่า1 คืบค่ะ เด็กๆจ๋าเมื่อสักครู่คุณครูก็บอกนะเมื่อต้นคลิปก่อนที่เราจะฟังเพลงสระแอใช่ไหมคะคุณครูบอกว่าคุณครูจะพาอ่านนะเดี๋ยววันนี้คุณครูจะให้3 คำพอนะคะลูกสระแอเราเคยเรียนรู้แล้วเนาะว่าสระเอต้องเขียนยังไงเอ๊ะสระแอเขียนยังไงจำได้ไหมเอ่ย สระแอมีกี่ตัวคะลูกถ้าเราเขียนเราต้องเขียนตัวอะไรก่อนคะเอาเขียนสระเอขึ้นไป2 ตัวใช่ไหมคะลูกคุณครูให้3 คำนะคะลูกพอแอแพ ต่อไปคำที่2นะลูก จอแอแจ คำที่3ค่ะ หอแอแหคุณครูให้3 คำเองนะคะลูกนักเรียนต้องฝึกอ่านด้วยนะคะ เป็นไงบ้างเอ่ยเด็กๆวันนี้เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของอะไรคะลูกใช่ค่ะเรื่องของการคาดคะเนแล้วการวัดโดยที่ใช้ร่างกายของเราเป็นอุปกรณ์ในการวัดใช่ไหมคะอย่างเช่นศอกคืบหรือแม้แต่การก้าวเนาะการคาดคะเนคืออะไรเอ่ยจำได้ไหมคะคุณครูบอกไปแล้วการคาดคะเนก็คือการคาดคะเนของระยะทางความสูงความกว้างหรือว่าน้ำหนักของสิ่งของโดยการที่มองจากตาเปล่านะคะเหมือนกันกับการเปรียบเทียบเนาะถ้าเราไม่เอาไปวัดเราก็จะคิดว่าของสองอย่างที่ตั้งอยู่คู่กันแต่ตั้งห่างกันเนี่ย เมื่อเรามองด้วยตาเปล่าแล้วเราก็จะทำให้เห็นว่าอ๋อของสองอย่างเนี่ยมันสูงเท่ากันเลยเอาอันนี้มีขนาดเท่ากันเลยแต่เมื่อเราเอาไปวัดหรือเราเอาไปชั่งก็จะทำให้เห็นว่าบางอย่างอันนี้ที่เราคิดว่าเท่ากันมันอาจจะมีน้ำหนักที่แตกต่างกันหรืออาจจะมีความสูงที่แตกต่างกันเนาะ เด็กๆจ๋าการวัดโดยใช้ศอกใช้คืบหรือแม้กระทั่งการก้าวนะคะเขาไม่นิยมใช้กันแล้วนะลูกปัจจุบันนี้จะวัดความยาวเราก็มีเครื่องมือในการวัดไม่ว่าจะเป็นไม้บรรทัดเป็นตลับเมตรหรือว่าเป็นสายวัดเราก็จะใช้เครื่องมือพวกนี้ในการวัดหาความยาวนะคะลูกวันนี้คุณครูฝากการบ้านนิดนึงเด็กๆวัดความยาวโดยใช้เครื่องมือเป็นแล้วนะคะวันนี้ครูฝากการบ้านให้เด็กๆวัด1 ศอก 2 คืบนักเรียนดูตัวอย่างนะคะเสร็จแล้วให้คุณพ่อคุณแม่นะคะช่วยถ่ายรูปส่งกลับมาให้คุณครูดูด้วยนะคะสำหรับวันนี้ฝากไว้แค่นี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย